สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้น <coughs> วันศุกร์ที่ 9 ธันวาคมนะครับวันนี้ตลาดยังคงปรับตัวขึ้นต่อนะครับตกลงผล การประชุมของ ECB ออกมาแล้วก็เป็นไปตามคาดหมายนะครับคือมีการขยายเวลา QE เพิ่มขึ้นนะฮะจากเดิมที่จะสิ้นสุด ปลายเดือนมีนาคมปีหน้าก็เป็นสิ้นสุดปลายเดือนธันวาคมปีหน้าคือเพิ่มขึ้นไป 9 เดือนนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดหมายฮะ ตลาดหุ้นของทางยุโรปปรับตัวขึ้นฮะนะครับแล้วก็ทางอเมริกาก็ยังปรับตัวขึ้นช่วงนี้ก็เรียกว่านักลงทุนเกิดภาวะที่เรียกว่า risk on นะฮะก็คือ <coughs> มีการขายพันธบัตรขาย ทองคำแล้วก็เงินสดที่ถืออยู่ก็เข้าไปซื้อหุ้นนะฮะ ต่างชาติเองก็เมื่อวานนี้กลับมาซื้อสุทธิเป็นวันที่2นะครับเมื่อวานนี้ซื้อสุทธิไป1,059 ล้านนะครับก็เป็นการซื้อคืนแล้วก็ดูตัวที่ซื้อก็เป็นกลุ่มที่ต่างชาติชอบด้วยนะฮะก็เป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับเราจะเห็นว่าเซ็ตแบงก์ก็เพิ่งขึ้นนะฮะตอนนี้เซ็ตแบงก์ขึ้นทำ new high ในรอบ2เดือนนะครับก็เรียกว่าลงมาเยอะแล้วเพิ่งขึ้นนะครับคาดว่าคงขึ้นต่อเนื่องละครับนะฮะคงมีการซื้อคืนต่อเนื่องตอนนี้การซื้อของกลุ่มธนาคารก็ดีกลุ่มสื่อสารก็ดีหรือว่ากลุ่ม property ก็ดีเป็นการซื้อ เขาเรียกว่าซื้อ theme valuation นะฮะ theme valuation คือในช่วงที่ผ่านมาพอต่างชาติขายเนี่ยนักลงทุนในประเทศก็หนีไปหา หุ้นที่มันมี story นะครับไม่ว่าจะเป็น story อะไรก็ตามก็เข้าไปเล่นรายตัวกันนะฮะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาหุ้นที่ หุ้นกลุ่มธนาคาร property สื่อสารไม่ขึ้นเลยนะครับคือลงมาแล้วนิ่งๆ แล้วก็ sideway อยู่ในกรอบข้างล่างเรียกว่าใครซื้อกลุ่มนี้ไม่กำไรฮะนะครับเผลอๆขาดทุนอีกต่างหากนะครับแต่ถ้าซื้อกลุ่มพลังงานนะครับพลังงานขึ้นไม่ว่าจะเป็นปตท.สผ. GC IVL นะครับกลุ่มพลังงานเนี่ยซื้อแล้วกำไรนะครับกลุ่ม3กลุ่มที่เหลือซื้อแล้วไม่ขึ้นเป็นเพราะว่าธีมของตลาดตอนในช่วงที่ผ่านมาเล่นเหมือนกับไม่ได้เล่น valuation นะฮะเล่นหุ้นที่ไม่มี story นะครับไอ้ตัวไหนที่ยังผลประกอบการดูแล้วยังซบเซาใน ไม่เล่นนะครับแต่ตอนหลังเริ่มมาดูธีมเกี่ยวกับการจ่ายเงินปันผลละนะครับจะเห็นว่าตัว Advance ที่เราเชียร์มาตั้งนานก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะเริ่มมีการไล่ซื้อหุ้นช.การช่างนะครับหุ้นยูนิคปรับตัวขึ้น Property เริ่มขึ้นบางตัวอย่างเช่น Q House เมื่อวานนี้โดดเด่นขึ้นมาแรงซื้อเข้าไปนะครับส่วนตัวอื่นเริ่มขึ้นตามสำหรับตัว Property นะฮะเพราะนั้น สื่อสาร Advance มาแล้วเนี่ยผมคิดว่าในไม่ช้าพวก True พวก DTAC ซึ่งมัน Cheap Valuation เนี่ยยังไงก็มาเหมือนกันนะครับ สามารถเริ่มมานะฮะหลังจากที่ลงมาทำ New Low ในรอบเกือบ2ปีสำหรับตัวสามารถจะเห็นว่า ตลาดรอบนี้เนี่ยผมว่าไปค่อนข้างไกลนะฮะแล้วไปดีเหตุผลที่มองอย่างนั้นเพราะว่ามันเกิดภาวะที่เรียกว่า ปริมาณหุ้นที่ถูกมันเยอะฮะพอมันเยอะเนี่ยผมเชื่อว่าเซ็ตเนี่ยมันถูกหล่อเลี้ยงเซ็ตมันสามารถไปได้ละนะครับเพราะว่าคนอาจจะ take profit หุ้นที่ขึ้นมาเยอะนะครับอย่างเช่นพวก Group Lease พวกหุ้น แปลกๆนะฮะที่ขึ้นมาแรงๆเนี่ยพวกที่มีข่าวอะไรทั้งหลายที่ปล่อยข่าวกันพวกนั้นก็ถูก take profit นะครับแล้วเริ่มมาเข้าหุ้นหลักกันนะฮะเห็นว่าตอนนี้หุ้นที่ลงมา หุ้นที่มีสัญญาณซื้อส่วนใหญ่เป็นหุ้นใหญ่ๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช.การช่างไทยพาณิชย์ K-Bank นะครับ BBL ก็ตอนนี้จ่อแนวต้านอยู่ทหารไทยเรียกว่ากลุ่มธนาคารใหญ่4ตัวก็เริ่มมีสัญญาณซื้อ KTB ก็มีสัญญาณซื้อนะฮะ เมื่อวานนี้ Take Profit MTLS ครับเริ่มมาเข้ามามีแรงซื้อสวัสด์เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ Advance ขึ้น InTouch ขึ้นนะฮะ วันนี้ผมคิดว่าพวก True พวก DTAC อาจจะเริ่มขึ้นมาชนแนวต้านนะครับแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อ CK Unique อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับและ Land House Q House เห็นว่าเป็นหุ้นหลักทั้งสิ้นนะครับก็เลยมองว่าวันนี้เซ็ตคงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อบวกกับวันนี้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นฮะขึ้นไป 90 เซนต์ WTI ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ WTI ขึ้นมาอยู่ 50.8 นะครับ 50.8 เมื่อวานนี้อยู่แถว 50 นะครับก็ยังคงแกว่งอยู่ในกรอบแนวต้าน 53 ผ่านยากครับแล้วก็แนวรับ 46 ก็หลุดยากนะครับพูดได้ง่ายว่าน้ำมันคงไซด์เวย์ 46 กับ 53 ถ้าน้ำมันลงผมเชื่อว่าแรงซื้อจะเข้าไปที่ ธนาคารสื่อสาร property เข้าไป 3 กลุ่มฮะแล้วก็กลุ่ม property นี่จ่ายปันผลเยอะอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มหลักทรัพย์ฮะหลักทรัพย์พวก KGI พวก ASA Plus พวกนี้ก็จ่ายปันผลดีนะครับแล้วก็ยังไม่ขึ้นเหมือนกันนะฮะเห็นว่าหุ้นตอนนี้ที่ยังไม่ขึ้นมีปริมาณค่อนข้างเยอะผมก็เลยมองว่าตลาดรอบนี้ถึงปลายปีนี้น่าจะได้เห็น 1,560 ครับแล้วก็มีแนวต้านระหว่างทางตรงนี้ผ่านยาก 1,545 แนวรับน่าจะอยู่แถวประมาณ 1,520 ถ้าเกิดน้ำมันลงไม่แรงนะฮะน้ำมันไซด์เวย์เนี่ยผมคิดว่าแนวรับอยู่ประมาณ 1,520 นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มองตลาด sideway up ภาพเทคนิคดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เซตขึ้นมาทำ new high ในรอบ ตอนนี้ทำ new high ในรอบ 4 เดือนนะฮะแล้วก็มี high ของปีนี้ที่ประมาณ 1,556 นะครับ 1556 โทษนะ1558 นะครับผมก็เลยตีเป็น 1,560 นะครับส่วนปีหน้าก็มองตลาดไป 1,650 นะครับส่วนแนวรับของปีหน้าจะอยู่ประมาณ 1,450 ถึง 1,500 นะครับอันนี้คือภาพของเซตในปีหน้านะครับ วันนี้ก็คง sideway up นะฮะขึ้นไปไม่เยอะขึ้นไปกรอบแคบๆกรอบแนวรับ152 1524 -1 ฮะกรอบแนวต้าน 1534 บวก 9 เป็นแนวต้าน -1 เป็นแนวรับนะครับเมื่อวานนี้ตลาดเปิดสูงปิดต่ำฮะบวกไป 4 จุดอยู่ที่ 1,525 จุด ปริมาณการซื้อขายเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ 50,000 ล้าน แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อน long weekend คาดว่าตลาดคงยังคงแกว่งขึ้นแคบๆนะครับ SET50 มองเป้าปลายปีนี้980 ครับ ตอนนี้อยู่ 953 ยังมีupside เกือบ 30 จุด เพราะฉะนั้นยังคงฐานะ open long นะครับ วันนี้ลงมาก็ open long แนวรับวันนี้ 953 ก็คือราคาปิดนะฮะ แนวต้าน 962 96 965 ครับ ก็ เราถูกทางมาตลอดนะฮะก็ไม่ต้องนาน ส่วนทองคำเหมือนเดิมฮะไม่ไปไหน ลบไป 8 เหรียญต่อทรอยออนซ์อยู่ 1,168 เรายังไม่เล่นฮะ เราปล่อยเขา sideway ไปเรื่อยๆ ยังคง sideway กรอบ 1160 กับ 1 1,200 นะครับ สวัสดีครับ